เอาละครับกราบนี้ผมมาพบกันแล้วผมรับไม่จ่ายระบบขัดลอกผสมนะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1825 เป็นตอนที่ 1826 นะครับเอาละครับเพิ่มการศึกษาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับเทคนิครับที่เทียนได้รับในครั้งนี้ได้ถูกเรียกว่าที่รับแห่งการกินกินซึ่งมันสามารถช่วยให้เทียนทำการกินกินเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตภายในแม่น้ำแห่งโลกใต้ซึ่งมันจะช่วยยกระดับพลังชีวิตได้รับเลือดเนื้อของเย่เทียนนั่นเองแม้ว่าร่างกายตำนานสูงสุดของเย่เทียนที่อยู่ในพื้นที่ของเปล่านานจะเป็นร่างกายที่สว่างดังให้ที่เปรียบไม่ได้แต่ถ้าหากมันเป็นดินแดนอย่างเช่นแม่น้ำแห่งโลกมันนั้นเป็นร่างกายที่ธรรมดาไปอย่างมากในแม่น้ำแห่งโลกนี้มันมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่เกิดมาพร้อมกับร่างกายตำนานสูงสุดและร่างกายของพวกมันนั้นก็ทรงพลังไปอย่างมากความแข็งแกร่งของพวกมันเกินกว่าขอบเขตเดียวกันไปอย่างมากเช่นกันและความแข็งแกร่งทางกายภาพของเย่เทียนนั้นยังคงด้อยกว่าสิ่งมีชีวิตชั้นสูงของแม่น้ำแห่งโลกอยู่จริงๆซึ่งนี่คือความแตกต่างในแก่นแท้ของชีวิตและยังมีลูกหลานของอาจารย์นิรันดร์บางตนในตอนที่พวกเขาถือกำเนิดขึ้นมาได้รับพลังชีวิตและร่างกายของพวกเขานั้นแต่มีระดับสูงกว่าผู้ตนคนอื่นไปอย่างมากและเมื่อไหร่ก็ตามที่เทียนทำการฝึกฝนที่ได้รับแห่งการกินกินเขาจะทำการกินกินเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตชั้นนำภายในแม่น้ำแห่งโลกมากมายมันนั้นจะทำการเปลี่ยนแปลงสายเลือดและระดับพลังชีวิตของเขาเองซึ่งในเวลานานแม้ว่ารากฐานการเพาะของเย่เทียนจะไม่สูงขึ้นมากนักแต่พลังต่อสู้ของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากแต่แน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นมันยังส่งผลต่อการยกระดับกลายเป็นปราจารย์นิรันดร์อีกด้วยถ้าหากขอบเขตตำนานสูงสุดต้องการที่จะกลายเป็นปราจารย์นิรันดร์พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องเข้าสู่ขอบเขตปราจารย์นิรันดร์ข้างพวกเขานั้นสามารถทำการโจมตีได้ในทันทีตราบใดที่ขอบเขตตำนานสูงสุดสามารถควบคุมแรงต้นกำเนิดของเวลาที่มิติและสร้างแม่น้ำที่ทอดจากและทะเลแห่งว่างเปล่าขึ้นมาในร่างกายของตัวเองได้พวกเขาก็จะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปราจารย์นิรันดร์ได้เช่นกันและโดยพื้นฐานแรกขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์ก็จะมีระดับเดียวกันกับอาณาจักรนิรันดร์ดังนั้นด้วยเหตุนี้เราปรมาจารย์นิรันดร์จึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาณาจักรนิรันดร์อีกต่อไปพวกเขาจะสามารถเดินทางได้อย่างอิสระในห้วงเวลาเพื่อข้ามผ่านอดีตและอนาคตได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากการยกระดับล้มเหลวการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ฟันเฟืองของห้วงมิติได้เวลานานมันจะทำให้ร่างกายตำนานสูงสุดไม่สามารถแบกรับมันได้ซึ่งพวกเขานั้นจะถูกกัดกร่อนจนสลายกลายเป็นความว่างเปล่าแต่ถ้าหากคุณสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์ได้ไม่เพียงแต่มันจะสามารถเพิ่มระดับพลังต่อสู้เท่านั้นแต่พลังการควบคุมเวลาที่มิติในร่างกายของตัวเอง ก็จะแปรเปลี่ยนกลายเป็นพลังงานปรมาจารย์ที่แท้จริงอย่างสมบูรณ์และร่างกายของพวกเขาก็จะกลายเป็นร่างกายปรมาจารย์นิรันดร์อีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนจะไม่ทำการโจมตีขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์ในตอนที่พวกเขานั้นอยู่ในระดับสูงสุดขั้นที่5ซึ่งมีเพียงขอบเขตตำนานสูงสุดบางคนเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในอาณาจักรนิรันดร์และจะไม่ได้เดินทางเข้าสู่แม่น้ำแห่งโลกที่จะเลือกโจมตีขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์อย่างบุมบาซึ่งผลลัพธ์ที่พวกเขาได้รับก็คือการตกตายนั่นเองผู้ตนสนใจจะมุ่งมั่นที่จะทำการบ่มเพาะร่างกายในตำนานสูงสุดของตัวเองให้อยู่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบไฮต้าและเพิ่มขอบเขตจิตสำนึกนิรันดร์ให้อยู่ในขั้น8ระดับกลางและสามารถควบคุมร่างกายตำนานสูงสุดได้มากกว่า 30% นั่นก็คือหลังจากการเข้าสู่พลังต่อสู้ในขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์คือขั้นแรกซึ่งพวกเขาจะเลือกโจมตีหรือไม่ก็ตามการที่จะกลายเป็นปรมาจารย์นิรันดร์นั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่สูงและต่ำเช่นกันแต่ถ้าหากผู้ตนดังกล่าวสามารถควบคุมร่างกายตำนานสูงสุดของตัวเองได้มากกว่า 100% พวกเขาก็มีโอกาสมากกว่า 10% ที่จะสามารถกลายเป็นขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์ได้แต่เนื่องจากสัตว์ประหลาดดังกล่าวสามารถควบคุมร่างกายตำนานสูงสุดได้มากกว่า 100% แม้ว่าการยกระดับของพวกเขาจะล้มเหลวแต่พวกเขาก็สามารถต้านทานการกัดกร่อนของกาลเวลาได้อยู่ดีดังนั้นการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของห้องเวลาจะไม่ทำให้พวกเขานั้นตกตายซึ่งมันจะทำให้พวกเขานั้นทำการทดลองในครั้งแล้วครั้งเล่าดังนั้นมันจึงสามารถการันตีได้ว่าคุณจะสามารถกลายเป็นปรมาจารย์นิรันดร์ได้อย่างแน่นอนแต่น่าเสียดายที่การควบคุมร่างกายตำนานสูงสุดของตัวเองได้ถึงระดับ 100% นั้นมันยากยิ่งกว่าการกลายเป็นปรมาจารย์นิรันดร์ด้วยซ้ำแต่ยิ่งระดับพลังชีวิตสูงมากขึ้นเท่าไรสายเลือดแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไรมันก็ยิ่งง่ายต่อการฝึกฝนร่างกายตำนานสูงสุด มันมีข่าวลือมาว่ามันมีสิ่งมีชีวิตพิเศษบางอย่างภายในแม่น้ำแห่งโลกนี้แม้ว่าพลังต่อสู้ของมันจะเป็นเพียงปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งค่าแต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของมันนั้นกลับเป็นรองเพียงแค่ปรมาจารย์นิรันดร์เท่านั้นแต่หากเย่เทียนมีร่างกายที่ทรงพลังเช่นนี้แม้ว่าเขาจะล้มเหลวในการโจมตีขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์เขานั้นก็จะไม่ตกตายอย่างแน่นอนเทคนิคลับแห่งการกลืนกินนี้ทรงพลังมากจริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่จะล้มเหลวในการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์แม้แต่น้อยเย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองเป็นไปได้ไหมว่าถ้าหากได้รับดังกล่าวได้ถูกแพร่กระจายออกไปแม้แต่ปรมาจารย์นิรันดร์ก็คงจะทำการแย่งชิงมันจากเขาอย่างบ้าคลั่งและในขณะนี้ณด้านนอกหอคอยโบราณครึ่งพันข้อมูลของเย่เทียนที่สามารถผ่านชั้นที่9ไปได้ก็ได้ถูกเผยแพร่ออกมาซึ่งขอบเขตตำนานสูงสุดคนอื่นนั้นเพียงแต่คิดว่าเย่เทียนนั้นยอดเยี่ยมไปอย่างมากแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่านี่นั้นมันหมายถึงอะไรในบรรดาผู้รู้สถานการณ์ดังกล่าวในการข้ามผ่านชั้นที่9ไปได้นานมีเพียงแค่ปราจารย์นิรันดร์ครึ่งข้างเพียงไม่กี่คนเท่านั้นและพวกเขาก็ยังตกตะลึงอยู่ นี่เป็นไปได้อย่างไรกันเย่เทียนสามารถข้ามผ่านหอคอยโบราณครึ่งพันในชั้นที่9ไปได้จริงๆอย่างนั้นเลยปรมาจารย์นิรันดร์ทัวอยู่รู้สึกประหลาดใจและไม่อยากจะเชื่อกับมันเลยเขานั้นรู้ดีว่าหอคอยโบราณครึ่งพันในชั้นที่9นั้นมีอะไรอยู่และแม้แต่ปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งพันก็ยังไม่สามารถรับรู้ถึงได้รับดังกล่าวเขานั้นเข้าใจเนื้อหามันแค่บางส่วนเท่านั้นและแน่นอนอยู่แล้วว่าปรมาจารย์นิรันดร์เหล่านี้ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำการศึกษามาเพราะได้รับนี้มันจะอนุญาตให้ขอบเขตตำนานสูงสุดเท่านั้นที่สามารถศึกษามันได้ในตอนที่ปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งพันอยู่ในขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งข้าเขานั้นก็รับให้ได้รับนี้มาแต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถเข้าใจมันได้และเมื่อต่อมาเขาได้กลายเป็นปรมาจารย์นิรันดร์มันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสามารถเข้าใจมันได้อีกดังนั้นหลังจากที่ปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งพันได้สร้างหอคอยโบราณครึ่งพันขึ้นมาเขาจึงได้วางที่รับดังกล่าวเอาไว้ในชั้นที่9นั่นเองแต่ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันมันนั้นมีผู้ตนมากมายที่สามารถข้ามผ่านชั้นที่8ของหอคอยโบราณครึ่งพันมาแล้วและพวกเขาทั้งหมดก็ได้เข้าสู่หอคอยชั้นที่9แต่พวกเขาทั้งหมดนั้นก็ต้องพบกับความล้มเหลวแต่ในเวลานี้ขอบเขตตำนานสูงสุดอย่างเช่นเย่เทียก็สามารถข้ามผ่านชั้นที่9ไปได้ข้าเกรงว่าพวกเราคงจะไม่มีคุณสมบัติที่จะรับปีศาจอย่างเช่นเย่เทียนให้เป็นศิษย์อย่างแน่นอนใช่แล้วมันมีข่าวลือมาว่าที่ได้รับดังกล่าวนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาจารย์นิรันดร์โบราณที่ไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบได้มันอาจจะเป็นการทดสอบสำหรับสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านั้นเพื่อทำการรับลูกศิษย์ของตัวเองและถ้าหากพวกเราทำการขัดแย้งกับอาจารย์นิรันดร์เหล่านั้นมันก็เหมือนกับว่าพวกเรานั้นกำลังโดนหาที่ตายรอให้เย่เทียนเดินทางออกมาก่อนเพื่อทำการตรวจสอบว่าเขานั้นมีรอยตะบัดทะของอาจารย์นิรันดร์โบราณเหล่านั้นอยู่บนร่างกายของเขาหรือไม่หลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็เดินทางออกมาจากชั้นที่9ของหอคอยโบราณครึ่งพันในหอคอยโบราณครึ่งพันนั้นมันมีทั้งหมด9ชั้นดังนั้นเย่เทียนจึงได้เดินทางออกมาหลังจากที่เขาทำการเคลียร์มันหมดแล้วแต่ก็น่าเสียดายที่มันไม่ได้มีรางวัลใดๆหลังจากผ่านการทดสอบดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็พอใจไปอย่างมากกับที่ได้รับแห่งการกินของเขาและโควต้าในการเข้าสู่อาณาจักรดาบครึ่งพันและเมื่อเย่เทียนเดินทางออกมาจากหอคอยโบราณครึ่งพันมันก็มีสายตามากมายทำการจดจ้องเขาและเย่เทียนก็ต้องรู้สึกประหลาดใจที่พบว่ามันมีสายตาที่มากกว่า1โลที่ไม่ธรรมดาเลยซึ่งมันทำให้เขานั้นรู้สึกกดดันดังดาแม้ว่าออร่าของไฟนั้นจะเป็นเพียงขอบเขตตำนานสูงสุดคดี5แต่จำนวนคอยไฟนั้นกับน่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งมันเป็นร่างจิตสำนึกของปาจานิรันดร์อย่างนั้นเลย เย่เทียนสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนแม้มันจะไม่ใช่ร่างอวตารของอาจารย์นิรันดร์แต่มันก็ถือว่าเป็นร่างพลังงานชนิดหนึ่งร่างพลังงานแต่ละตัวนั้นจะมีพลังต่อสู้ในเขตตำนานสูงสุดคดี5และยังมีร่างอวตารหลักเพื่อทำการต่อสู้ซึ่งสามารถเทียบกับปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งขั้นขั้นสูงจะเห็นได้ชัดว่าผู้ตนมากกว่า1โลเรานี้ต่างก็เป็นตัวตนของอาจารย์นิรันดร์ปรมาจารย์นิรันดร์ทัวอยู่และคนอื่นได้ทำการสอดแนมอดีตของเย่เทียนและพวกเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าเย่เทียนนั้นมีออร่าลมหายใจของปรมาจารย์นิรันดร์คนอื่นและเจ้าของออร่าคนดังกล่าวนั้นก็เหนือกว่าพวกเขาไปอย่างมากมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเย่เทียนจะต้องพบเห็นปรมาจารย์นิรันดร์ที่เก่าแก่และทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แม้ว่าเขายังไม่รับการยอมรับให้กลายเป็นศิษย์สายตรงแต่เขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในสาวกที่ถูกคาดหวังอย่างแน่นอนปรมาจารย์นิรันดร์ทัวจูและคนอื่นได้คิดกับตัวเองเย่เทียนเจ้าเก่งไปอย่างมากเจ้าสามารถข้ามผ่านจริก้าของหอคอยโบราณครึ่งพันได้แรงและถ้าหากเจ้ามีเวลามากพอเจ้าก็สามารถเดินทางมาที่เมืองยักษ์ทออยู่ของข้าในฐานะแขกด้าปรมาจารย์นิรันดร์ทัวอยู่ที่บอกมาหลังจากที่ทำการทักทายเย่เทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราปรมาจารย์นิรันดร์ก็ได้เดินทางออกจากที่แห่งนี้พวกเขาทุกคนต่างก็เริ่มเลิกแผนการที่จะรับเย่เทียนมาเป็นศิษย์ซึ่งขอบเขตตำนานสูงสุดต่างก็รู้สึกงุนงงไปอย่างมากว่าทำไมปรมาจารย์นิรันดร์เหล่านี้จึงไม่ได้รับเย่เทียนมาเป็นศิษย์แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็สามารถคาดเดาได้ว่าเย่เทียนนั้นอาจจะมีอาจารย์และเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นิรันดร์ดูแลดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการที่จะรับเย่เทียนเป็นศิษย์นั่นเองดังนั้นขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนจึงต้องการผูกมิตรกับเย่เทียนแต่เย่เทียนไม่ได้อยู่ในที่นี้อีกต่อไปเขายังไม่ได้รีบร้อนที่จะเดินทางไปยังอาณาจักรลับครึ่งพันเขาต้องการที่จะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาณาจักรลับครึ่งพันเสียก่อนแล้วค่อยเลือกที่จะเดินทางไปยังที่แห่งนั้นดังนั้นเขาจะเดินทางกลับมาที่เมืองยักษ์ชิงเกลียนณเมืองยักษ์ชิงเกลียนเย่เทียนได้ทำการสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของอาณาจักรลับครึ่งพันเขาจำเป็นจะต้องศึกษาเกี่ยวกับมันให้ชัดเจนก่อนที่เขาจะเดินทางเข้าสู่อาณาจักรลับครึ่งพันอาณาจักรลับครึ่งพันนั้นไม่ได้เป็นดินแดนที่มีความลับปกปิดดังนั้นเย่เทียนจึงสามารถล่วงรู้ข้อมูลของมันได้อย่างรวดเร็วเหตุผลที่อาณาจักรลับครึ่งพันสามารถดึงดูดขอบเขตตำนานสูงสุดบนป้ามันก็เนื่องมาจากอาณาจักรลับครึ่งพันนั้นมีความหวังที่จะทำให้ขอบเขตตำนานสูงสุดคดี5สามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งขั้นได้ภายในอาณาจักรลับครึ่งพันมันมีน้ำพุโบราณที่ทำให้ขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่5นั้นรู้สึกคุ้มข้างเป็นอย่างมากที่พบมันซึ่งบ่อน้ำโบราณดังกล่าวสามารถชำระล้างร่างกายของขอบเขตตำนานสูงสุดได้ดังนั้นร่างกายตำนานสูงสุดจะถูกยกระดับเข้าสู่ขอบเขตคอยสมบูรณ์แบบ และกลายเป็นปราจารย์นิรันดร์ครึ่งขั้นและร่างกายตามดาวสูงสุดในขอบเขตสมบูรณ์แบบก็เป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่สุดในการเข้าสู่ขอบเขตดังกล่าวแม้ว่าร่างกายตำนานสูงสุดในขอบเขตสมบูรณ์แบบแต่น้ำพุโบราณก็ยังสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายและเพิ่มระดับพลังชีวิตได้เช่นกันอาณาจักรดาบครึ่งพันไม่ได้มีเพียงแต่น้ำพุโบราณเท่านั้นแต่มันยังมีต้นไม้โบราณอีกด้วยต้นไม้โบราณดังกล่าวเป็นสมบัติที่แม้แต่อาจารย์นิรันดร์ก็ยังต้องการบ้านมูลค่าของใบไม้โบราณของต้นไม้โบราณดังกล่าวนั้นไม่อาจจะจินตนาการได้ใบไม้โบราณดังกล่าวยังสามารถช่วยเหลือชีวิตของขอบเขตตำนานสูงสุดขึ้นมาได้และยังสามารถก่อร่างกลายเป็นกำแพงโบราณซึ่งเพียงพอที่จะต่อต้านการโจมตีของขอบเขตปราจารย์นิรันดร์ครึ่งขั้นได้ซึ่งต้นไม้โบราณดังกล่าวใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่ามันมีใบไม้โบราณมากมายเพียงใดดังนั้นมูลค่าของต้นไม้โบราณดังกล่าวจึงสูงมากเกินไปและแม้แต่อาจารย์นิรันดร์ทั่วไปก็ยังต้องคุ้มค่าถ้าหากพวกเขาค้นพบบ้านแต่อย่างไรก็ตามขอบเขตตำนานสูงสุดที่เดินทางเข้าสู่อาณาจักรดาบครึ่งพันนั้นจะไม่สามารถนำต้นไม้รับโบราณเอามาได้และมันก็ไม่ได้อนุญาตให้ขอบเขตอาจารย์นิรันดร์ครึ่งขั้นเดินทางเข้าไปมีเพียงแค่ขอบเขตตำนานสูงสุดเท่านั้นที่สามารถนำใบไม้โบราณเอามาจากอาณาจักรดาบครึ่งพันได้ซึ่งนี่เป็นการเก็บเกี่ยวที่สูงไปอย่างมากนอกจากนี้จะมีสถานที่บางแห่งภายในอาณาจักรดาบครึ่งพันที่เป็นประโยชน์สำหรับการบ่มเพาะรากฐานเป็นเรื่องน่าเสียดายเมื่อขอบเขตตำนานสูงสุดเข้าสู่อาณาจักรดาบครึ่งพันแรกพวกเขาจะอยู่ได้เพียงเวลา1 ปีขอบเขตเท่านั้นและไม่สามารถอยู่ได้นานมากกว่านี้อาณาจักรดาบครึ่งพันแห่งนี้ดีไปอย่างมากแต่ร่างกายตำนานสูงสุดของเรายังคงอยู่ห่างไกลจากขอบเขตกอสุพลแปรถ้าเราเดินทางไปที่อาณาจักรดาบครึ่งพันในตอนนี้เราก็เกรงว่าเราก็คงจะไม่สามารถยกระดับให้มันเข้าสู่ขอบเขตกอสุพลแบบได้ในทันทีเราจะต้องรอจนกว่ารากฐานการเพาะของเราจะไปถึงขอบเขตตำนานสูงสุดกระดิห้าโดยสมบูรณ์หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่อาณาจักรดาบครึ่งพันเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการกำหนดแผนการในการบ่มเพาะหลังจากนี้หนึ่งก็คือการรวมมิติในเวลาให้เข้าด้วยกันให้ไปถึงระดับจำกัดโดยเร็วที่สุดและเข้าสู่ขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่4ให้ได้ประการที่2ก็คือการรวบรวมเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตที่สว่างของแม่น้ำแห่งโลกจากนั้นก็ทำการดูดซับและทำการปรับแต่งบานด้วยที่รับในการกินเสริมความแข็งแกร่งให้กับเลือดเนื้อและพลังชีวิตของเรานี่คือแผนการในการบ่มเพาะที่สำคัญที่สุดในตอนนี้สำหรับแผนการบ่มเพาะอื่นๆนั้นเราจะต้องพักมันไว้ที่หลังเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตที่สว่างในแม่น้ำแห่งโลกนั้นมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องง่ายที่จะทำการรวบรวมแต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือแก่นแท้ที่แท้จริงของบ้านดังนั้นราคาของมันจะไม่ต่ำเลยแม้ว่าเย่เทียนจะสามารถเลียนแบบสิ่งมีชีวิตของแม่น้ำแห่งโลกได้แต่ถ้าหากเขาทำการดึงเลือดเนื้อของตัวเองออกมามันนั้นจะกลายเป็นเถ้าถ่านนี่เป็นหนึ่งในข้อบกพร่องของพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขา ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพึ่งพาแก่นแท้ของสิ่งมีชีวิตในแม่น้ำแห่งโลกที่แท้จริงเท่านั้นในตอนแรกเย่เทียนได้ทำการรวบรวมพวกมันในเมืองยักษ์ชิงเกลียหลังจากที่ใช้เวลาอีกเล็กน้อยเย่เทียนก็สามารถรวบรวมแก่นแท้ของสิ่งมีชีวิตชั้นสูงภายในแม่น้ำแห่งโลกได้ซึ่งมันเป็นสาสูรยักษ์ชุดเกราะสีดำสาสูรยักษ์ชุดเกราะสีดำคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่งภายในแม่น้ำแห่งโลกซึ่งปราจารย์นิรันดร์ที่สวรางร้อนแต่ต้องการพวกมันให้กลายเป็นสัตว์เรียในครั้งหนึ่งได้เคยมีปราจารย์นิรันดร์ถึงขั้นมากกว่า10 คนได้ทำการปิดล้อมสาสูรยักษ์ชุดเกราะสีดำก่อนที่จะทำการสังหารมันหลังจากที่รับแก่นแท้เลือดเนื้อของอสูรยักษ์ชุดเกราะสีดำมาแล้วเย่เทียนก็เดินทางกลับมาเพื่อทำการล่าถอยและทำการปรับแต่งแก่นแท้ของเลือดดังกล่าวเพื่อใช้มันในการทดลองผลลัพธ์ของที่รับในการกลืนกินที่รับนี้ยากที่จะเข้าใจเป็นอย่างมากดังนั้นมันจะต้องไม่ธรรมดาแต่ผลลัพธ์ที่แท้จริงนั้นจะเป็นอย่างไรเย่เทียนก็ต้องดูมันกับตาตัวเองในเวลานี้เย่เทียนได้ทำการกลืนกินแก่นแท้เลือดเนื้อของอสูรยักษ์ชุดเกราะสีดำและเริ่มใช้งานที่รับในการกลืนกินในทันทีที่รับในการกลืนกินนี้ได้กลายเป็นเศษชิ้นส่วนของเกณฑ์สวรรค์ไดโรและแก่นแท้ของเลือดเนื้อของสาสูรยักษ์หุ้มเกราะสีดำก็ได้ก่อร่างกายเป็นสัตว์ขนาดยักษ์คำรามพุ่งชนกับเกณฑ์สวรรค์ไดโลกดังกล่าวตุ้มการพุ่งชนดังกล่าวของอสูรยักษ์ชุดเกราะสีดำได้ทำให้กฎเกณฑ์สวรรค์ไดโลกขอได้รับแห่งการกินกินซึ่งกับสะเทือนแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็ได้มีความมั่นคงกลับคืนมาแก่นแท้เลือดเนื้อดังกล่าวขอให้รับการขัดเกลาเทียนดอกซึ่งมันส่งผลต่อร่างกายของเย่เทียนเช่นกันและเมื่อเวลาผ่านไประดับพลังชีวิตของเย่เทียนก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องคุณจำเป็นจะต้องรู้ก่อนว่าในระดับปัจจุบันของเย่เทียนมันเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะยกระดับความแข็งแกร่งของเขาแต่หลังจากทำการฝึกฝนที่รับในการกินแร่เขาก็สามารถยกระดับความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างรวดเร็วซึ่งมันน่าเหลือเชื่อไปอย่างมากความล้ำค่าของได้รับนี้อยู่นอกเหนือจินตนาการของเราไปแล้วและแม้แต่ประจานิรันดร์ทั่วไปก็ยังไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ดังกล่าวขึ้นมาได้มันคงจะไม่ใช่ได้รับที่ประจานิรันดร์ครึ่งพันสร้างขึ้นมาอย่างแน่นอนเพราะไม่อย่างนั้นเขาก็คงจะไม่นำที่รับดังกล่าวมาวางไว้เช่นนี้และในตอนที่เทียนทำการฝึกฝนที่รับนี้ได้สำเร็จแม้แต่ร่างจิตสำนึกของประจานิรันดร์ครึ่งพันก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งมันก็แปลว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทิ้งข้อมูลใดๆเอาไปดังนั้นมันคงจะไม่ใช่ได้รับที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างแน่นอนเย่เทียนได้ทำการคาดเดาออกไปแต่อย่างไรก็ตามเพียงแค่เขาได้รับผลประโยชน์มันนั้นก็ยังพอมากแต่เขาไม่จำเป็นจะต้องคิดมากเกินไป หลังจากนั้นก็ผ่านไปเป็นเวลานานเย่เทียนก็สามารถขัดเกลาแก่นแท้เลือดเนื้อของอสูรยักษ์หุ้มเกราะสีดำได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งระดับพลังชีวิตของเขานั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากและความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากเช่นกันแต่นี่เป็นเพียงแค่เศษชิ้นส่วนของแก่นแท้เลือดเนื้อเท่านั้นแต่หากเขาทำการดูดซับและปรับแต่งแก่นแท้เลือดเนื้อจำนวนมากของสิ่งมีชีวิตภายในแม่น้ำแห่งโลกระดับพลังชีวิตของเขาก็อาจจะเกินกว่าขอบเขตสิ่งมีชีวิตภายในแม่น้ำแห่งโลกไปได้ซึ่งจะเป็นรองเพียงแค่อาจารย์นิรันดร์เท่านั้นในวันต่อมาเย่เทียนก็ได้ทำการฝึกฝนกระดอนตัวมิติเวลาในขณะเดียวกันก็ทำการปรับแต่งแก่นแท้เลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตในแม่น้ำแห่งโลกเช่นกันในตอนนี้เขานั้นได้มีพรสวรรค์ปรมาจารย์มิติเวลาเป็นที่ระบายแรกดังนั้นความเร็วในการรวมรวมมิติเวลาของเขาจึงรวดเร็วจนไม่สามารถจะจินตนาการได้นอกจากนี้เขานั้นจะได้ทำการบ่มเพาะมาเป็นเวลานานซึ่งมันก็คงจะใช้เวลาไม่นานมากนักสำหรับเขาในการหลอมรวมมิติเวลาให้เข้าสู่ระดับเกียมกัดได้อย่างสมบูรณ์ในช่วงพริบตาเวลา3 ปีอาณาเขตก็ได้ผ่านไปในเวลานี้เย่เทียนได้ทำการรวบรวมแก่นแท้จำนวนมากของสิ่งมีชีวิตชั้นยอดในแม่น้ำแห่งโลกมาได้และเขาก็ได้ใช้ได้รับแห่งการกลืนกินเพื่อทำการปรับแต่งพวกมันทีละอันในขณะนี้ระดับพลังชีวิตของเขานั้นเหนือกว่าเมื่อก่อนไปอย่างมากและความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาก็เหนือกว่าเมื่อก่อนเช่นกันซึ่งระดับพลังชีวิตในร่างกายของเขาได้ก้าวข้ามขีดจำกัดสูงสุดของสิ่งมีชีวิตภายในแม่น้ำแห่งโลกไปแล้วและยิ่งไปกว่านั้นการรวมมิติเวลาของเขาก็กำลังจะมาถึงระดับขีดจำกัดในวันนี้เย่เทียนที่กำลังทำการฝึกฝนจากสันโตพลังงานเวลาในมิติของเขาก็ได้ถูกยกระดับขึ้นมาจากสมบูรณ์ตุ้มพลังงานในร่างกายทั้งหมดของเย่เทียนได้ถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานมิติเวลาซึ่งมันก็ทำให้ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและในขณะนี้เย่เทียนก็มาถึงขอบเขตกระเพาะในขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่4เป็นที่ระบายแรงและยิ่งไปกว่านั้นพลังกระสู้ของเขาอยู่ห่างจากเขตตำนานสูงสุดขั้นที่5เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นเพราะเจนวนที่รังคนเย่เทียนได้มาถึงขั้นที่8เป็นที่ระบายแรงและเขาจะได้สร้างที่รับในการควบคุมมิติเวลาขึ้นขั้นขึ้นมาได้อีกด้วยตราบใดที่เขาสามารถสร้างทักษะปรมาจารย์ที่แท้จริงขึ้นมาได้เขาก็จะเข้าสู่ขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่5สำหรับเขาภายในปัจจุบันการทักษะปรมาจารย์นิรันดร์ประเภทมิติในเวลาขึ้นมานานมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยเพียงแต่เขาจะต้องใช้เวลาเพิ่มอีกนิดหน่อยแต่ในแง่ของพลังต่อสู้เย่ที่ไม่ได้ไปกว่าขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่5โดยทั่วไปภายในพื้นที่ของป่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นแทบจะไร้เทียมทานยกเว้นปรมาจารย์นิรันดร์และชายาหนวดขาวเท่านั้นเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้นะครับเมื่อเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยนะครับผมครับ